เจลถูกต้อง
โอ้ยเดี๋ยวตั้งหน้าตั้งตาดูเลย
นะครับ N8 น้องเกม
อ่าแล้วครับอยู่มุมนู้นนะฮะ
อ่านะฮะ
โอเค
นะครับ N6 น้องฮาเล่ N3 น้องบีมครับ
แล้วตอนนี้น้องๆก็พร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดด้วยกับโชว์นี้นะครับ มองได้แต่อย่าชอบ
No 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 ในวันที่เราต้องไกลห่าง ในวันที่เธอนั้นอ้างว้าง อยากให้รู้ว่ารักไม่เคยห่างใจฉันอยู่ข้างๆเธอ ในวันที่เราต้องไกลกัน ข้างกายของเธอไม่มีฉัน เธอพบใครใครแล้วไว้วันขอเธอนั้นอย่าปั่นหัวใจ มองได้แต่อย่าชอบ เพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำคุยได้แต่อย่านานอย่าสร้างความผูกพันให้ใจฉันให้ใจฉันไว้ไว้ได้แต่อย่ามากเดี๋ยวมันจะเกินมากกว่าเป็นเพื่อนกันที่ไม่ได้และขอไว้นะคือรักที่ฉันเธออย่าปั่นให้หาย มองนะ แต่ไม่ชอบ ฉันไม่ใช่คนเจ้าชู้อย่างนั้น คุยนะ แต่ไม่นานฉันคุยแต่งานไม่คิดจะไว้วันสนิทนะ แต่ไม่มาก ไม่มีอะไรนอกจากเป็นเพื่อนกันจะทำให้ที่ขอเอาไว้ คือทั้งหัวใจฉันจะมีแค่เธอ มองได้แต่อย่าชอบ เพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำคุยได้แต่อย่านานอย่าสร้างความผูกพันให้ใจฉันให้ใจฉันไว้ไว้ได้แต่อย่ามาก เดี๋ยวมันจะเกินมากกว่าเป็นเพื่อนกันที่ไม่ได้และขอไว้นะ คือรักที่ฉันเธออย่าปั่นให้หาย No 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 no
มองได้แต่อย่าชอบนะฮะน้องไมค์น้องเกมน้องฮาเล่แล้วก็น้องบีมนะครับ
สุดยอ ด โอ้โห สวัสดีครับเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวเชิญพูดคุยกันตรงนี้หน่อย
ขอได้คุยตรงนี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวให้พี่ๆเขาได้เคลียร์ stage ตรงนี้นะครับสำหรับน้องๆคนอื่นด้วยนะ
นะครับอ่า ตรงนี้ นะครับเออ
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ
นะครับเป็นไงบ้างน้องไมค์เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับแล้วร้อนไหมฮะอยากเล่นน้ำไหม
อยากได้
ฮะ
อยากกินน้ำคริสตัล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบดึงพี่มาทำไมเนี่ย
เออใช่เอ้ยผิดที่เออเออเออใช่ใช่
เฮ้ย โอ้โห
ขอโทษพี่ขอโทษ
ไม่พูด ไม่พูดแต่ใช้กำลังไว้เฮ้ยไม่ใช่โอเคนะฮะ
อ่าเป็นไงบ้างครับน้องไม้นะฮะโชว์นี้อยู่กับหนุ่มๆทั้งสามคนฮะเราเป็นผู้หญิงคนเดียวครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดีนะคะ
อืม
หนูคิดว่า
แล้วแล้วทำไมทำไมถึงเลือกโชว์นี้มา เออใครใครเป็นคนคิดเซตโชว์นี้เพราะอะไรครับ
อ๋อคุณครูค่ะเป็นคนคิดเขาคิดว่าแบบเหมาะกับหนูอะค่ะ
ครับ เราคุณครูเซตให้นะครับ เออดูตามความเหมาะสมแล้วก็มีหนุ่มๆอีกสามคนด้วยนะฮะ
สามคนด้วยแล้วหนุ่มๆนะครับ ร่วมงานกับน้องไมค์ซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียว ในเพลงนี้แต่ละคนเป็นไงบ้างฮะมีมีอะไรลำบากใจไหมครับ
สบายใจหมดเลย
เออน้องก็น่ารักสบายใจเนี่ยน้องหันหน้าไปทางคนดูก็ได้นะครับ
สบายใจตรงไหนบ้างสบายใจเรื่องอะไรบ้าง ฮะ
ประมาณนั้นนะครับผมอ่าเป็นไงบ้างครับ
เนาะ น้องเขาน่ารักครับซ้อมซ้อมดีครับร้องดีครับ
อ่านะฮะเอาละครับคนนี้ว่าไงบ้างครับเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างครับ
อ่า
ครับ ครับ เขาแย่งผมตอบหมดแล้ว
อะไรนะฮะ
เอาความความรู้สึกจากใจเลยไม่เป็นไรความรู้สึกมันเหมือนกันได้นะครับ
เขาพูดไปหมดแล้ว ก็
กับเพื่อนๆทั้งสามคน
เหมือนได้เล่นกับนางฟ้าเลยครับ
นี่
โอ้ยพี่เจอคู่แข่งพี่แล้วอ่า
เอาว่ะ เอาสิงานนี้นะฮะ
เอาดีแล้ววันนี้เราได้มาโชว์นะครับ มีคณะกรรมการและก็ผู้คนเยอะแยะนะฮะในงานในวันนี้
ครับ
แต่ละคนตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ แต่ว่าก็มีสมาธินะคะ
อืมนะแต่ค่อนข้างมั่นใจเพราะเราก็ฝึกซ้อมมาพอสมควร
ใช่ค่ะ
นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะเดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับ
เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าเป็นโชว์ผสมผสาน
ครับ
นะครับ มีเป็นคู่สุภาพสตรีนะครับเป็นแบบคู่ผสมนะฮะหนุ่มๆกับสุภาพสตรีรวมกัน
อ่า ครั้งแรกเนี่ยเป็นคู่ผู้หญิงสองคน
ครับ
เมื่อกี้ออกมานะฮะ เป็นกลุ่มสี่คนผู้หญิงคนเดียวผู้ชายสามคนแต่โชว์ต่อไป.
ครับ